สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็พบกันกับช่องกาตุยไม่มีตังค์แล้วนะคะ วันนี้จะมาทำคลิปทำให้ห้องเช่าเป็นห้องลับกันนะคะ ทำให้ห้องเช่าเป็นห้องร้างนะคะ ไปกันเลย ก่อนอื่น ก็ไปโรงพยาบาลกันค่ะ คราวที่แล้วเราขึ้นทางนู้นนะคะ ขึ้นไม่ได้ ว้าว คราวนี้ขึ้นง่ายมากเลยค่ะ ให้เรามากดตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ ขึ้นไปแบบนี้เนาะ แล้วก็ไปตรงร้านขายหนังสือเนาะ ให้มาตรงนี้เลย ร้านนี้เนาะค่ะ แล้วก็ชึบหยิบสมุดแดงตรงนี้ แล้วก็ไปจ้างห้องเช่าตรงนู้นเนาะ นี่ แค่นี้เราก็ได้ห้องแบบนี้ไว้โชว์คนอื่นแล้วเนาะ อืม ว่าแต่ห้องแบบนี้จะมีใครเอาไปโชว์ไหมเนี่ย ฮ่า สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย